ต่อไป TK จะทำลง eyeshadow base นะคะ วันนี้จะใช้ของ Maybelline นะ คิดว่าคงจะไม่ได้เปลี่ยนยี่ห้อ eyeshadow base ไปอีกเป็นปีนะคะ ก็ทนทนดูกันไปละกันนะ เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆนะคะ สีที่ TK ใช้วันนี้ก็เป็นสี Berry Brand นะคะ สีก็จะเป็น มุกมุกอะไรอย่างเงี้ย อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ TK ชอบที่นี่นะ ก็คงจะเป็นเรื่องผู้คนนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเป็น friendly นะคะ เดินอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์ที่แบบรถเข็นมันมาปะกันพอดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเกรงใจกันว่าแบบเออ you ไปก่อนสิ you ไปก่อนสิอะไรเงี้ย ก็มันก็ทำให้เราแบบว่าเราก็กลายเป็นคนแบบเหมือน nice ขึ้นตามสังคมนะคะ เหมือนมันไม่มีใครมากวนโอยเราแล้วก็ ชีวิตประจำวันนอกบ้านเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดอะไรเงี้ยการที่คนจะมาเสียมารยาทโดยการแซงคิวเราอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะเกิดขึ้นได้ทั่วไปอะนะคะนานๆมันจะเจอคนแบบว่า นิสัยอะไรแบบนั้นทีหนึ่งนะ เวลา TK เจอคนแซงคิวเนี่ยต่อแม้ว่าหากว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าถ้าเห็นว่าใครถูกแซงคิวใครทำอะไรไม่ดี TK ประจานเลยนะ ก็คือแบบพูดเลยอะ่ะ เคยเจอคนแบบผู้หญิงที่ถูกแซงคิวนะคะ แล้วเขาไม่พูดอะไรอะไรเงี้ย เราก็พูดกับแคชเชียร์บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขามาก่อน ผู้หญิงคนนี้แซง you จะต้องให้บริการผู้หญิงคนที่มาก่อนนะอะไรเงี้ย เพราะฉันเห็นว่าเธอถูกแซงอะไรเงี้ย เราแบบ เราทนเห็นเรื่องอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะ รู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์นะคะ มาก่อนก็ควรที่จะได้สิทธิ์ก่อนอะไรเงี้ย ทุกคนมันก็มีความรีบร้อนในชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะ จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาตัวเองเป็นใหญ่แบบฉันจะขอไปก่อนอะไรเงี้ยเราว่ามันไม่ค่อย nice เท่าไหร่นะ เออเราจะเป็นคนอย่างเงี้ยแบบพูดเลยอะ เหมือน มันเป็นสิทธิ์ของเราอะนะคะ ก็นิสัยแบบนี้ถ้าไปอยู่เมืองไทยก็คงถูกยิงตายป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเควันนี้ TK จะขอใช้ palette ที่มีความแฟนซีนิดนึงนะคะ เป็นของยี่ห้อ NARS นะ ชื่อว่า The Happening Palette นะคะ สีเขาก็จะเป็นสีธรรมชาติอะไรแบบนี้นะ ก็ถ้า you มีสีอะไรที่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ไปสีที่ใช้ก็จะใช้ทั้งหมดเลยสีสี นะคะ ด้วยการเริ่มสีแรก นะคะ ไปกับสีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนอันนี้นะคะ กับแปรงพู่ๆกลมๆ ลงไปให้เหนือบริเวณเปลือกตานะคะ ให้เหนือเส้นพับขอบตาขึ้นมา นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ทั่วทั้งเปลือกตานะ โอเคต่อมานะคะจะลงสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ไปบริเวณหางตาใช้แปรงพุ่มๆแบบเดิมนะคะ แต่ว่า TK เปลี่ยนอันใหม่ ก็กดไปบริเวณ หางตานะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะสังคมคนค่อนข้าง you ลองคิดดูสิว่าถ้าสมมติว่า you เดินเดินอยู่ที่เมืองไทยนะ แล้วมีคนมายิ้มให้แล้วก็บอกว่า hi อะไรเงี้ย say hi ใส่ you คนก็คนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักอะไรเงี้ย you จะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ ที่นี่เนี่ย คนเขาทำกันจนเป็นเรื่องธรรมดานะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ถามพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เรื่องที่คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาคุยกันหรอกก็ถ้าเป็นแม่บ้านก็คงจะคุยกันเรื่องแบบอาหารลูกเรื่องลูกเรื่องสามีอะไรประมาณนี้ คุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ at least ในเพื่อนที่ TK hang out อยู่ด้วยนะ จะไม่มีการมานั่งแบบพูดคุยแบบว่าเจาะกันเป็นรายหัวนินทาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ทำนะคะ TK ไม่ชอบทำไม่ชอบเอ่ยชื่อใครลับหลังอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่ามัน พูดถึงคนอื่นในแง่ไม่ดีพูดไปทำไมหรอเขาได้ยินหรือเปล่าอะไรเงี้ย มัน ไม่ได้ มี สิ่งดีที่มันจะเกิดขึ้นกับใครอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้ TK ไปพูดถึงคนอื่น ในแง่เสียหายลับหลังอะไรเงี้ยคิดไม่ทำอะไม่ชอบนะ เพื่อนที่ TK คบอยู่ด้วยทุกวันเนี่ยจะรู้ดีนะว่าแบบ ไม่เราไม่มี topic อะไรหรือว่าจะมาคุยอะไรกันในเรื่องอะไรแบบนั้นนะคะ คนนะที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ การ say hi กันพูดคุยกัน เรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตามกับคนที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่า you ก็ต้องดูสถานที่นิดนึงนะสถานที่ที่ you ไปเจอกับคนคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาอะไรเงี้ยก็สำคัญนะไม่ใช่แบบว่า 4-5 ทุ่มมีคนมาทักในที่จอดรถแล้วยังแบบไป ยิ้มเฮ่เฮ่ใส่เขาอยู่อะไรเงี้ยอันนั้นเราว่ามันก็ดูล่อแหลมดูน่ากลัวเกินไปนิดนึง โอเคใครที่ไม่มี palette อันนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะสามารถใช้อันนี้ได้นะ palette อันนี้ของ Maybelline ก็สามารถ create look อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะต่อมา TK จะใช้สีม่วงอันนี้นะคะไปบริเวณ กลางตา จ้างแบบว่า สีที่มันแบบเหมือนไล่ออกมาจากสีน้ำตาลนิดนึง ขอโทษค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่นี่เลยนะ ก็คือรถมีราคาถูกนะคะ TK เนี่ยเมื่อประมาณเกือบ4ปีที่แล้วแฟนเก่าซื้อรถให้ ก็เป็นรถสปอร์ตนะคะ 2ที่นั่ง ซึ่งราคาที่ซื้อรถคันนั้นน่ะ นะที่เนี่ย ถ้าคิดว่าถ้าจะตีเป็นเงินไทยแล้วคิดว่าราคารถคันนั้นสามารถซื้อรถอะไรได้ที่เมืองไทยอะนะคะ ก็คิดว่าน่าจะซื้อรถ Accord ได้นะ ประมาณรถ Accord รุ่นท็อปอะไรประมาณนี้ แต่คิดว่าจะไปซื้อรถยุโรปอะไรเงี้ยก็คง ซื้อไม่ได้นะคะ ราคารถสปอร์ตเปิดประทุนอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบว่าตอนมาที่นี่แรกๆนะก็จะตื่นตาตื่นใจมากเลยว่าแบบอุ้ยมีแต่รถแบบแฟนซีอะไรเงี้ยรถแบบแล้วก็รถราคาไม่แพงอะไรเงี้ยคิดดูสิว่าตอนที่ TK เป็นเด็กเสิร์ฟนะคือทำงานแต่เป็นเด็กเสิร์ฟเลยนะคะ เก็บตังค์ซื้อรถคันแรกของตัวเองเนี่ยให้ตัวเองของตัวเองเลยนะไม่มีเงินใครมาเกี่ยวข้องไม่มีเงินที่บ้านไม่มีเงินใครทั้งสิ้นนะคะจากเงินที่ได้จากการเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยรถคันแรกของ TK ซื้อรถ Porsche ขับเลยนะแต่ว่าเป็นรถ Porsche แบบเก่าๆแล้วว่ามันไม่ใช่แบบว่ารุ่นใหม่หรือว่า เครื่องยนต์แรงมากหรืออะไรเงี้ยคือเป็น Porsche Boxster ที่เครื่องยนต์เล็กที่สุดนะคะแล้วก็เก่าแล้วแหละเก่าเก่าพอสมควรนะแต่ว่า mileage ยังดีอยู่สภาพยังดีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมากมันเหมือนแบบว่าเป็นความใฝ่ฝันเลยอะเป็นคนชอบรถนะคะแล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรถสปอร์ตขับอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าตอนอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยใฝ่ฝันว่าจะแบบว่ามีรถสปอร์ตสักคันหนึ่งขับอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคือมึงต้องจนมึงต้องรวยอะถึงจะ สามารถมีอะไรแบบนั้นขับได้นะแต่ที่เนี้ยคิดดูสิว่าขนาดว่าเป็นแค่เด็กเสิร์ฟยังสามารถแบบว่ามีรถสปอร์ตขับได้อะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบรถที่มันแบบหรูหราอะไรมากแต่ว่ามันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะพูดถึงอะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่รถใหม่เท่านั้นเอง ที่เนี่ยรถราคาถูกถ้าคนไทยที่นี่นะขับรถกันแบบหรูๆทั้งนั้นเลยนะขับ Lexus ขับอะไรนะ ทั้งๆที่แบบว่าก็เป็นเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาเดี๋ยว TK จะใช้สีที่อ่อนที่สุดอันนี้นะคะ ในการลงไปบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย corner ข้างในอะนะคะก็ใช้แปรงพุ่มๆแบบเดิม แค่ลงไปบริเวณหัวตานิดหน่อยนะคะยังไม่ต้องลงมาข้างล่างเพราะว่าข้างล่างเดี๋ยวเราจะ เขียนขอบตาก่อนนิดหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไฮไลท์คิ้วนิดหนึ่งนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ e.l.f. นะคะ แต่ว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้ไม่ได้ผล นะ TK ก็เลยเปลี่ยนมันมาใช้ในการทำเป็นไฮไลท์คิ้วแทนนะคะ มีราคาแค่เหรียญเดียวเท่านั้น ใช้คู่กับแปรง brow brush อันนี้นะ เป็นของ Real Technique เมื่อวานนี้ TK อ่ะทำคลิปอะไรแบบนี้ไปแล้วทีนึงนะคะ แต่ว่ามีการแบบว่ากล่าวอ้างถึงบุคคลที่3อะไรเงี้ย แล้วก็คิดไปคิดมา ทำแบบนั้นไปทำไมอะไรเงี้ย ก็เลยลบทิ้งหมดเลย ก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังกันใหม่อีกรอบ <laughs> เดจาวู โอเค ก็ได้คิ้วที่มีเส้นที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาดินสอเขียนคิ้วเขียนขอบตานะคะ วันนี้จะไม่ใช้เจลอายไลเนอร์ วันนี้จะใช้เป็นดินสอเขียนขอบตาธรรมดานะคะ เป็นของ Rimmel นะ เป็น waterproof ชื่อสีว่า 003 brown นะคะ แท่งก็เป็นแบบนี้ เขียนไปบริเวณขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ จะไม่มีการ เพียงแต่แค่ต้องการเชื่อมต่อระหว่างตาบนกับตาล่างนะคะ วันนี้ไม่ใช้อายไลเนอร์สีดำเพราะว่า อยากดูหวานนิดนึงอะไรเงี้ย soft ๆนะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ มันก็ดูแบบว่าขอบตามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ อันนี้เขาบอกว่า เป็น ดินสอเขียนตาที่เป็น waterproof นะคะ แต่ว่า TK ยังไม่เคย ทดสอบทดลองใดๆทั้งสิ้น ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามัน waterproof จริงหรือเปล่า แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยมีเนื้อแบบว่าค่อนข้างนิ่มนะคะ ใช้ไปแล้วไม่เจ็บอะไรเงี้ย ยูเคยไปเจอปะล่ะ ดินสอเขียนขอบตาที่แบบว่ามันแข็งๆแล้วพอใช้ไปแล้วมันเจ็บอ่ะ อันนั้นเราไม่ชอบเลยนะ อันนี้เนื้อค่อนข้างนิ่มนะคะ ชอบ ชอบตอนใช้นะ แต่ว่าใช้แล้วมันอยู่ติดอยู่ทนหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้ นะคะ เราก็จะใช้แปรงอันเล็กๆอันนี้นะคะ แบบนี้ชื่อว่า Accent Brush ของ Real Technique ในการเกลี่ยให้เขาฟุ้งออกนิดนึง โอเค แล้วก็ TK จะใช้แปรงอันเดิมนะคะ คู่ลงไปกับ อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มๆอันนี้ ลงไปบริเวณขอบตาล่างนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอายแชโดว์ของ NARS เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความพิเศษหรือว่าให้ความรู้สึกที่แบบว่าพิเศษอะไรเลยนะ ธรรมดามากๆนะคะ อันตอนที่ตัดสินใจซื้อ palette อันนี้มาเนี่ย เพราะว่ามันลดราคาแบบ 50% นะ จาก 70 กว่าเหลือ 30 กว่าอะไรเงี้ย แล้วก็มันมี blush กับ bronzer มาให้ใน palette เดียวกันนะคะ TK ก็เลยตัดสินใจซื้อมา แต่ว่าใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า โอ้โห อะไรเงี้ย แบบดีจังเลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เฉยๆนะ ยังอันนี้นะ ของ Maybelline อันนี้นะคะ TK ยังจะได้ใช้บ่อยมากกว่านะ นี่ถ้าใครเป็นคุณแม่แบบว่าคุณแม่ มีฐานะนะ แต่ว่า ต้องการประหยัดนะคะ อยากชอบของถูกของดีอะไรเงี้ย ก็ตามดิฉันมาเลยค่ะ ดิฉันเป็นพวกแบบเสาะหาสิ่งของเหล่านี้นะ หรือแม้แต่กระทั่ง คนที่ งบน้อยอะไรเงี้ย TK ส่วนใหญ่เราจะชอบใช้ของถูกๆนะ ที่มันใช้ดีนะคะ แต่ว่าวันนี้แบบว่าเบื่อไง กลัวจะเบื่อเป็นแบบอีจน โอ้ยใช้แต่ของ อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยแบบว่ามาหยิบของแฟนซีให้ดูกันนิดนึงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วมีความจำเป็นต้องมีไหมไม่จำเป็นนะ เฉยๆเฉยๆโอเค เดี๋ยว TK จะไปปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำส่วนที่เหลืออย่างอื่นกัน โอเคเสร็จแล้ว TK จะลง TK ปัดขนตาเสร็จนะคะ ต่อไปจะลงแป้งนะคะ ด้วยแป้ง Loose Setting Powder สี Translucent ของ Laura Mercier นะคะ ก็แท็บลงมาแบบนี้ แล้วก็วันนี้จะใช้พัฟนะคะ ใช้แบบว่ากดลงไปที่ใบหน้านะคะ ไม่ถูเพราะว่า ไม่ถูไม่ปัด เพราะว่าไม่ต้องการให้ คอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นที่ลงไปทีแรกมันเขยื้อนตัวนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่ชอบที่นี่นะคะ คงเป็นเรื่อง ของการขับรถนะ คนที่นี่นะคะ การจราจรที่นี่แล้วก็กฎหมายเนี่ยค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นการขับรถการอะไรเงี้ยคนแล้วก็ด้วยลักษณะของผู้คนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนเขาขับรถมีวินัยนะคะ อย่างเช่น เวลาเจอถนนที่มันทำทางอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบว่าแบ่งกันไประหว่างแบบ2เลนมาเหลือเลนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเมืองไทยน่ะ เท่าที่เราจำได้นะ อยู่จะต้องจี้จอดตูดกันเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้อีกเลนนึงเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้ไป ใช่ไหมล่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะแบ่งกันไปแบบว่า ข้างขวาไปคันนึงข้างซ้ายไปคันนึงขวาไปคันนึงซ้ายไปคันนึงอะไรเงี้ยแบ่งกันได้โดยที่แบบว่าเป็นสัญชาตญาณนะไม่ต้องมีจราจรมาโบกหรือว่าไม่ต้องมีใครมาคอยกำกับให้อยู่ทำในสิ่งนั้นนะคะการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่รถติดเนี่ยแทนที่มันจะติด มากนะมันก็เป็นติดน้อยแทนอะไรนะเพราะว่าคนมันก็ แบ่งกันไปนะคะคือก็ต่างคนมันก็ต่างรีบแต่ว่ามันก็รู้ว่าวิธีนี้คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่เสียประสาทด้วยนะคะ โอเคต่อมา TK จะ ใช้ bronzing powder นะคะของ NYC สีที่ TK ใช้เป็นสี Sunny นะคะ สีแบบนี้ ด้วยใช้คู่กับแปรง Complexion Brush นะคะของ ELF ก็เป็น bronzing powder ของถูกใช้ดีนะคะไม่เคยนำมาใช้ให้ดูกันแต่ว่า ก็มันอยู่ในแก้นะมันก็ลืมๆไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ สำหรับคนผิวเข้มนะสีเนี้ยเราว่า มันอาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็ใช้ออกมาแล้วมันก็สวยดีนะคะ เป็นเนื้อแมทธรรมดา ใกล้เสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยว ปัดแก้มนิดนึงนะคะ TK จะใช้ สีอันนี้นะของPixi นะคะที่ไปได้มาจาก Target ตอนที่เขาลดราคานะก็เป็นสีชมพู อะไรแบบนี้ นะคะจะบอกว่า brush ของยี่ห้อนี้เนี่ยใช้ไม่ดีนะคะ มันช็อกกี้มากๆเลยอะ ปัดไปแค่บริเวณ โหนกแก้มนะคะ ไม่ดีเนี่ยเราก็ราคาแพงด้วยนะไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ ลองซื้อมาใช้ลองแบบว่าลองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็ มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นถ้าเทียบกับราคาแล้วแบบอย่าไปซื้อเลยซื้ออย่างอื่นใช้ดีกว่าราคาเต็ม16เหรียญนะคะอันนี้ TK รู้สึกว่าตายังดูแบนเป็นนิดนึงนะคะก็เดี๋ยว TK จะขอใช้แปรงผู้ๆแบบนี้นะคะ ใช้ ไปกับ bronzing powder อันนี้ในการ มาเพิ่มมิติตรงบริเวณเบ้าตานิดนึงนะคะ โอเคก็ดูได้ตาที่มันมีความ ชัดลึกมากยิ่งขึ้นนะ โอเคก็เป็นอย่างนี้ชอบ ธรรมชาติสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาทาปากนะวันนี้ใช้ลิปสติกของ Laura Mercier นะคะ วันนี้ขอใช้ของแฟนซีนิดนึงเหอะเพราะว่ามันก็มีอยู่นะมันจะไม่ใช้ก็ไม่ได้นะคะ ก็สีลิปสติกอันนี้ชื่อสีว่า Cream Coral นะ สีก็เป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ พนักงานที่ห้างบอกว่าเป็น long lasting นะ ก็เดี๋ยวจะต้องมาพิสูจน์กัน ก่อนหน้านี้ TK ลงลิปมันไปแล้วนะคะ ลงวัสลีนเพราะว่าปากแห้งมาก โอเค ก็ได้สีออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอเม้มออกนิดนึง โอเค แล้วก็ TK จะใช้ลิปแลกเกอร์นะคะ ชื่อรุ่นว่า Show Off นะ สีนี้ชื่อสีว่า Nude Eclipse นะคะ ลงไป บริเวณ ริมฝีปากนิดนึงนะคะ บางๆ ลิปแลกเกอร์อันนี้อยู่ไม่ค่อยทนนะคะ แต่ว่าเขาให้ความด้านแบบที่ TK ชอบนะ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างวันนี้ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไล่ดั้งอีกสักนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่า TK ว่า TK ได้แค่นี้ TK พอใจแล้วนะคะ ชอบแล้ว เดี๋ยวก่อนขอเรื่องสุดท้ายเรื่องธนาคารนะคะ ธนาคารที่นี่นะ มันจะส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่ามันเป็นแบบว่า building โดดๆของเขาอะนะคะ ที่ไม่ใช่อยู่แบบตามเมืองใหญ่ๆนะ หรือไม่เฉพาะแต่ธนาคารด้วยตามร้านค้าทั่วไปร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะมีช่องที่เรียกว่า drive thru นะคะ คือเวลายูจะสั่งอาหารสั่งแมคโดนัลด์กินหรืออะไรเงี้ยยูไม่ต้องไปจอดรถลงจากรถ แล้วก็เพื่อไปซื้อของ แล้วก็กลับคือเป็นเหตุการณ์เสียเวลานะคะ อาจจะต้องเสียค่าจอดรถด้วยนะ ที่นี่เขาจะมี drive thru ซึ่งดีมากๆสำหรับคุณแม่อย่าง TK นะจะไม่ต้องแบบว่าหิ้วของพะรุงพะรังพร้อมกับลูกลงจากรถเพื่อไปซื้อแบบเบอร์เกอร์กับแก้วกับน้ำแค่หนึ่งแก้วอะไรเงี้ย ธนาคารที่นี่นะคะ เขามี drive thru นะ ยูจะไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะ มันจะมีท่อเป็นเหมือนแบบท่อแคปซูลอะที่เวลาอยู่ไปจอดรถปุ๊บเนี่ยท่อแคปซูลมันก็จะอยู่ข้างๆ window อยู่พอดีอะข้างหน้าต่างรถนะคะ แล้วก็ you จะทำอะไร you ก็เขียนกรอกเอกสารลงไปนะ you จะไปฝากเงินถอนเงินหรือจะไปทำอะไรก็ช่างอะนะคะ ก็กรอกเอกสารเสร็จแล้ว you ก็เอาใส่ไปในท่อไปหลอดแคปซูลของเขาเนี่ย แล้วมันก็ไอตัวเนี้ยมันก็จะดูดเข้าไป ในตัวอาคารธนาคารนะคะ พนักงานข้างในเขาก็จะสามารถติดต่อสื่อสารกับ you ได้มันจะมีไมโครโฟนแล้วก็มี speaker you ก็จะสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ จะถามคำถามหรืออะไรก็ช่าง เสร็จพอ you ทำธุระเสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งเอกสารบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรของ you เนี่ยกลับคืนมานะเราว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่safe มากๆนะคะ ในลักษณะของการที่ you จะต้องเข้าแบงค์เพื่อไปกด ไปถอนเงินสดออกมาอะไรเงี้ยมันจะแบบว่า you ไม่ต้องเดินลงจากรถ แล้วมันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะเราไม่รู้ว่าใครมันเพ่งเล็งมองเราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยโดยเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอย่างนี้เนี่ยนะคะ TK เนี่ยไม่มีเหตุการณ์ที่จะต้องลงจากรถไปเพื่อไปกดเงินสดใดๆทั้งสิ้นนะ เนื่องจากเป็นคนไม่ใช้เงินสดนะคะ มีอะไรก็ใช้บัตร debit card อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบนะ ไม่ต้องถือเงินสดแล้วเดินจากรถออกไปหรือทำอะไรเงี้ยแล้วก็กล้องวงจรปิดนะในบริเวณนั้นนะคะ แบบรอบด้านเลยอะคือแบบมันไม่มีทางพลาดสายตาใครไปได้แน่นอนนะถ้าหากว่ามีแบบว่าโจรใจชั่วคิดจะมา ทำอะไรไม่ดีไม่ดีอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ นะคะ ก็ชอบมากประเทศนี้ก็วันนี้จบไปนะคะ ไว้เดี๋ยว TK มานั่งเมาเรื่องอื่นๆให้ฟังกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบคร่าวๆนะคะสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละสวัสดีค่ะ นี่กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง น่ารักปะ เป็นแบบเป็นรูปรถไว้แบบว่าเหมือนเวลาอยู่เดินทางอะไรเงี้ย เป็นของ Kate Spade อะ ดูดิก็น่ารักอะ เป็นรูปรถ ใครเห็นใครไม่อยากได้มั้งคะไอ้แบบเนี้ยอยากได้ค่ะ แต่คงไม่ซื้อเพราะว่า 170 เหรียญ